เนื่องจากว่าทางเทศบาลนครพิษณุโลกเนี่ยเราได้เราได้รับการอนุมัติให้จัดซื้อวัคซีนจาก ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ย หนึ่งหมื่นโดสนะคะหนึ่งหมื่นโดสเนี่ยคนหนึ่งฉีดสองครั้งก็เท่ากับว่าเราก็จะได้คนฉีดประมาณ ห้าพัน คน ซึ่งขณะนี้ขั้นตอนการจองวัคซีนเนี่ยผ่านกระบวนการเรียบร้อยไปแล้วนะคะเทศบาลก็จองไปที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์แล้วโดยใช้งบประมาณ สิบ ล้านบาท แต่ขณะนี้เราเพียงแต่รอคิวว่าเราจะได้รับการจัดสรรวัคซีนซิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เมื่อไหร่ ซึ่งล็อตแรกเนี่ยทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งประเทศเนี่ยไม่ได้รับการจัดสรร เขาก็บอกว่าล็อตต่อไปอาจจะได้เราก็รอว่าล็อตที่สองเนี่ยจะได้หรือเปล่าเพราะว่าคนจองเนี่ยค่อนข้างจะมากถึงหมื่นกว่าองค์กรทีนี้การจัดสรรวัคซีนเนี่ย เท่าที่ทราบเห็นตอนหลังบอกว่าพยายามจะผันวัคซีนไปที่จังหวัดที่มีปัญหามากๆก่อนอะไรประมาณอย่างนี้นะคะก็ตอนนี้เรากำลังรออยู่แล้วก็การลงคิวจองฉีดเนี่ยก็เต็มเรียบร้อยแล้วแต่ข้อจำกัดเนี่ยเทศบาลเนี่ยจำกัดนิดนึงคือว่าคนที่จะฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มกับเทศบาลได้เนี่ย ต้องเป็นคนในเขตเทศบาลนะคะแล้วถ้าหากว่ามีปัญหาซ้ำซ้อนกับหมอพร้อมจังหวัดพร้อมเนี่ยก็ต้องไปคุยกับสบคอีกเนื่องจากว่าคณะกรรมการสบคจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเป็นผู้บริหารการฉีดวัคซีนของคนในจังหวัดพิษณุโลกคือถึงแม้เราจะซื้อมาอย่างไรก็แล้วแต่แต่เราต้องไปขึ้นกับคณะกรรมการด้วยว่าจะฉีดอะไรอย่างไรประมาณนี้แต่เพียงแต่ว่าเราเสนอชื่อเสนอกลุ่มเพราะว่าทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ย ได้บอกเราบอกว่าเอาวัคซีนไปฉีดกลุ่มไหนบ้าง กลุ่มซึ่งเขา ให้ความสำคัญแล้วกลัวจะเกิดการเหลื่อมล้ำแล้วไม่ได้รับความยุติธรรมก็คือกลุ่มด้อยโอกาสนะคะกลุ่มด้อยโอกาสซึ่งทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ค่อนข้างที่จะ สติ๊กในเรื่องนี้เขาเลยทำให้เราเนี่ย ส่งกลุ่มไปว่ากลุ่มใดบ้างซึ่งเราก็ส่งกลุ่มไปนะคะก็กลุ่ม กลุ่มประมาณว่ากลุ่มเปราะบางกลุ่มเสี่ยงกลุ่ม สถานการศึกษากลุ่มบริการสถานโรงแรมอะไรประมาณอย่างเงี้ยซึ่งโรงแรมเนี่ยเขาจะเปิดแล้วแต่ว่าบุคลากรของเรายังไม่ได้ฉีดเลยอะไรประมาณนี้หรือว่าบริหารสถานศึกษาครูยังไม่ได้ฉีดแต่ปรากฏโรงเรียนเปิดแล้วแล้วจะทำอย่างไรของรัฐบาลเองก็ยังวัคซีนไม่มาประมาณอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็ รอแค่วัคซีนจะส่งมาเมื่อไหร่